ผู้หญิงมีเป็นร้อยเป็นล้านแกอย่ามาจีบแม่ค้าขายหมูปิ้งอย่างลูกหมูเลย
หยี กลิ่นควันที่ไหนมาติดเสื้อผ้าฉันเนี่ย ขยับไปขายไกลๆฉันเลยนะ
ฉันขอเข้าร่วมประมูลซื้อหุ้นด้วยคนได้ไหมคะ
หุ้นตัวหนึ่งไม่ใช่ราคาถูกๆนะ
สภาพอย่างเธอซื้อลอตเตอรี่ได้ใบหนึ่งก็หรูแล้ว
นี่ค่ะหมูปิ้งสามชุดที่คุณวาสั่งลูกหมูแถมให้ด้วยนะคะสามไม้
ขอบคุณค่ะ หืม อร่อยเหมือนเดิมเลยนะคะ แต่ของซื้อของขายเอามาแถมแบบนี้ไม่ขาดทุนแย่หรอคะ
ไม่หรอกค่ะสำหรับลูกค้าประจำแบบคุณวาหนูแถมสิบไม้ก็ยังได้
ขอบคุณจริงๆนะคะ เออ วันนี้แม่ค้าเตรียมหมูปิ้งไว้เยอะเลยนะ เพราะน่าจะมีคนมาที่บริษัทฉันเยอะ จะได้ขายลูกค้าใหม่ๆด้วย
จริงเหรอคะ
จริง
ดีเลยค่ะงั้นเดี๋ยวลูกหมูค่อยไปซื้อหมูมาหมักเพิ่ม ว่าแต่ทำไมคนถึงมาบริษัทคุณวาเหรอคะ
อ๋อ พอดีบริษัทวาเปิดขายหุ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพื่อให้คนที่สนใจมาร่วมลงทุน
อ๋อ ค่ะคุณวา
งั้นวาขอไปเตรียมตัวก่อนนะคะ
ลงทุนงั้นเหรอ
โอ๊ยมันไม่ใช่เรื่องจริงหรอกออย ที่ยายคุณวายอยากขายหุ้นเพื่อเปิดโอกาสให้นักลงทุนน่ะ มันดูแลไม่ไหวตั้งหาก
จริงเหรอเนื้อทอง เธอคิดว่างั้นเหรอ
ก็ใช่น่ะสิ นี่แหละนะ อายุยังน้อยแต่เสนอหน้ามารับตำแหน่งต่อ ก็ต้องทำแบบนี้แหละ แต่อย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะ เราจะได้มีโอกาสกอบโกยกำไรจากหุ้นตัวนี้
ฉันได้ทุนมาแล้วเนื้อทอง เราต้องซื้อหุ้นตัวนี้ให้ได้นะ ไม่งั้นพ่อฉันเล่นงานแน่
เออรู้แล้วนะ ไปรีบไป
เฮ้ย เดี๋ยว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  ฉันได้กลิ่นอะไรหอมหอม หอมเหมือน
หมูปิ้งจ้ะหมูปิ้งหมูปิ้งอร่อยอร่อยหมูปิ้งไหมจ๊ะ
เฮ้ย ตรงนั้นมีร้านหมูปิ้ง เนื้อทองไปซื้อหมูปิ้งกับเพื่อนฉันหน่อย ไป
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
หมูปิ้งขายไงครับแม่ค้าคนสวย
ไม้ละห้าบาทจ้าชุดละยี่สิบห้าบาทเอาเท่าไหร่ดีจ๊ะ
ลูกหมู นี่มันลูกหมูภูทรแฟนเก่ารุ่นพี่ที่ฉันเคยชอบนี่
เนื้อทองเหรอ โหไม่เจอกันตั้งนานสวยขึ้นเป็นกองเลยเนี่ย
อาอยู่แล้วเป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยฉันก็ต้องพัฒนาตัวเองเป็นธรรมดา ว่าแต่เธอเถอะหัดดูแลตัวเองบ้างนะดูสิเนี่ยปิ้งหมูปิ้งจนหน้าดำกว่าคอแล้วอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยนั่นกะใช่ไหมอุ๊ยตีนกาก็ขึ้นแล้วด้วย ไปไปเดี๋ยวฉันพาไปคลินิกไปไหม
ไม่เป็นไร ฉันพอใจในตัวฉันแล้ว ขอบใจนะที่เป็นห่วง
เนื้อทองแม่ค้าคนนี้เพื่อนเธอเหรอเขาโสดไหมจีบได้ปะ
โอ้ยผู้หญิงมีเป็นร้อยเป็นล้านแกอย่ามาจีบแม่ค้าขายหมูปิ้งอย่างลูกหมูเลยเดี๋ยวจะเอาไปเป็นภาระเปล่าๆนะ
ฉันล้อเล่นฉันไม่เอาแม่ค้าหมูปิ้งมาเป็นแฟนหรอกคนแบบฉันนะหล่อเลือกได้
อ่ะอ่ะอ่ะแกรีบๆซื้อเลยออย
โอเคโอเค งั้นเอามาชุดหนึ่งครับแม่ค้าไม่ต้องใส่เบอร์โทรมานะครับผมไม่ได้ขอ
ค่ะ นี่ค่ะ ยี่สิบห้าบาท
เอาไปครับไม่ต้องทอน
ขอบคุณค่ะ
ขอให้ขายดีนะลูกหมู สู้ๆนะแม่ค้าคนเก่ง ไปออย
ไป
อะไรของพวกเขาเนี่ย เมื่อไหร่จะโตสักที จะได้คิดได้บ้างว่าไม่ควรดูถูกคนอื่น
หี กลิ่นควันที่ไหนมาติดเสื้อผ้าฉันเนี่ย
เออ น่าจะเป็นควันหมูปิ้งนะคะ ตรงนี้มันเป็นร้านหมูปิ้งค่ะ
ยังยังจะตอบลอยหน้าลอยตาไม่รู้สึกผิดอีก ไปขยับไปขายไกลๆฉันเลยนะ
อ้าว ป้า มาไล่หนูทำไมคะ หนูทำอะไรผิด หนูก็ขายของหนูอยู่ดีๆ
ใครป้าแกฉันเป็นคนรวยมีบริษัทเป็นของตัวเองไม่มีหลานขายหมูปิ้งจนๆอย่างแกหรอกเฮ้ยอารมณ์เสีย แล้วกลิ่นติดเสื้อแบบนี้คุณวาเขาจะว่าอะไรหรอไหมเนี่ย
เฮ้ย บางคนโตแล้วแต่ก็คิดไม่ได้ ดูถูกกันมากนักใช่ไหม ได้
วาขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่สนใจที่จะซื้อหุ้นบริษัทวา แล้วก็ให้เกียรติมาในวันนี้
ไม่ต้องขอบคุณหรอกค่ะคุณวาดิฉันตั้งใจมาอยู่แล้ว ดิฉันเล็งหุ้นตัวนี้ไว้ตั้งแต่คุณพ่อคุณวาดำรงตำแหน่งเป็นประธานบริษัทแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่จะขายให้ดิฉันสักที
อะไรกันคะคุณ อย่ามาพูดมั่วซั่วนะ พวกฉันก็สนใจหุ้นตัวนี้เหมือนกัน
ใช่ครับอย่ามาโมเมคิดไปเองว่าหุ้นเป็นของคุณแบบนี้สิครับ
พวกเธอมันก็แค่เด็กเมื่อวานซืนเอาหุ้นตัวนี้ไปก็ไม่เกิดประโยชน์สู้ให้คุณวาขายให้ฉันดีกว่าฉันจะได้ไปต่อยอดให้บริษัทคุณวาด้วย ใช่ไหมคะคุณวา
เออ วาก็ตอบไม่ได้หรอกนะคะ ว่าหุ้นตัวนี้เหมาะกับใคร คงต้องประมูลแข่งกันเพื่อความยุติธรรมนะคะ
ได้เลยค่ะคุณวาดิฉันมั่นใจว่าดิฉันจะต้องชนะการประมูลอยู่แล้วค่ะ
อย่าหวังไว้สูงมากนะป้า ตกลงมามันจะเจ็บ
จริง รุ่นนี้กระดูกกระเดี่ยวยิ่งไม่ค่อยจะดีอยู่
เชิญค่ะ
ขอโทษนะคะ ฉันขอเข้าร่วมประมูลซื้อหุ้นด้วยคนได้ไหมคะ ถึงฉันจะเป็นแม่ค้าหมูปิ้ง ไม่ค่อยมีประสบการณ์เท่าไหร่ แต่ฉันสนใจซื้อหุ้นค่ะ
นี่ลูกหมู เธอเมาควันหมูปิ้งเหรอ หุ้นตัวหนึ่งไม่ใช่ราคาถูกๆนะ
นั่นสิ เธอไปเล่นไกลๆไป พวกฉันไม่มีเวลาเล่นด้วยหรอก
ฉันไม่ได้เล่นๆค่ะ ฉันมาซื้อจริงๆ ได้ไหมคะคุณวา
ไม่ได้ เธอไม่มีเงินซื้อหรอก สภาพอย่างเธอ ซื้อลอตเตอรี่ได้ใบหนึ่งก็หรูแล้ว
ได้ค่ะคุณลูกหมูวาอนุญาต
แต่คุณวาคะ มันไม่สมควรนะคะ
ทุกคนที่สนใจหุ้นบริษัทวา มีสิทธิ์ประมูลเท่าเทียมกันค่ะ เชิญนั่งค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณวา
งั้นเริ่มเลยดีกว่าค่ะคุณวา จะได้จบจบเนื้อทองอยากเป็นผู้ถือหุ้นแล้ว
ค่ะ วาขอเปิดประมูลหุ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ในราคา ห้าแสน ทุกคนเริ่มประมูลได้เลยค่ะ คุณจุ๋ม ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทค่ะ คุณเนื้อทอง ห้าแสนสองหมื่น บาทค่ะ คุณจุ๋ม ห้าแสนสามหมื่น บาทค่ะ
<laughs> จะสู้ไหม
สู้
ใส่ไปเลยนะทอง
คุณเนื้อ อุ้ย คุณลูกหมู ห้าแสนหก ค่ะ
ช่างกล้า มีเงินถึงห้าพันหรือเปล่าหรอกตอนเนี้ย
คุณเนื้อทอง ห้าแสนแปดหมื่น บาทค่ะ คุณจุ๋ม เจ็ดแสน บาทค่ะ มีใครให้มากกว่านี้ไหมคะ
โอ้ยมันเกินราคาที่เรากู้เงินพ่อแกมาแล้วนะ
นั่นสิเนื้อทองเราแพ้ยายป้านี่แล้วอ่ะ
<laughs> กระดูกคนละเบอร์ พวกเธออย่าจ่อยนะ
คุณลูกหมู หนึ่งล้านบาทค่ะ
ฮะ
หนึ่งล้าน
หนึ่งล้าน
เป็นล้านเลยเหรอยายแม่ค้า
แน่ใจแล้วใช่ไหมคะคุณลูกหมู
ค่ะ คุณวา ฉันอยากทำธุรกิจร่วมกับคุณ
ค่ะคุณลูกหมู มีใครจะสู้ราคาไหมคะ หนึ่งล้านบาทครั้งที่หนึ่ง หนึ่งล้านบาทครั้งที่สอง หนึ่งล้านบาทครั้งที่สาม ปิดประมูลค่ะ ยินดีด้วยนะคะคุณลูกหมู
ค่ะ คุณวา
แกไม่มีเงินจ่ายหรอก ต่อให้เซ้งร้านแกทั้งร้าน ก็ยังไม่ถึงห้าหมื่นเลย
มีสิคะ ทำไมจะไม่มี
ทอง
เธอมีเงินเป็นล้านเลยเหรอลูกหมู
จริงๆแม่ค้าขายหมูปิ้งอย่างฉันมีมากกว่าหนึ่งล้านนะเนื้อทอง แค่ฉันไม่ได้อวด ฉันมีทองค่ะคุณวาแต่ว่าต้องไปขายแลกเป็นเงินสดก่อนนะคะ
ได้เลยค่ะ ไม่มีปัญหา
ขอบคุณค่ะคุณวา
ถ้าฉันรู้ว่ามันรวยขนาดเนี้ยฉันจีบมันไปนานแล้วเนื้อทอง
ถ้าทุกท่านไม่มีอะไรแล้วก็เชิญกลับได้เลยนะคะ ฉันจะคุยรายละเอียดกับคุณลูกหมู สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปก็ได้ ฝากไว้ก่อนนะ ชาตินี้ทั้งชาติ ฉันจะไม่กินหมูปิ้งเลย
พี่ติแก
ลุกสิออยจะนั่งอยู่ให้มันสมน้ำหน้าหรือไง
พ่อฉันด่าแน่เลยเนี่ย
ก็เรื่องของแกสิพ่อแกไม่ใช่พ่อฉัน
ดีนะ ที่พวกนั้นไม่ได้หุ้นของฉันไป ยินดีด้วยอีกครั้งนะคะ คุณลูกหมู
ค่ะคุณวา
สอง หนึ่ง action ต่อไปนี้ คุณไม่ต้องมาทำงานที่นี่อีก ผมไล่คุณออก เอ้า ตายแล้ว โทษทีครับ อินกับบทมากเกินไปหน่อย สวัสดีครับ ผมปีเตอร์นะครับ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับผม เป็นคนจังหวัดปทุมธานีครับ ก็อย่างที่เห็นครับ บทที่ผมได้รับส่วนมากเนี่ยจะเป็นบทประธานบริษัทครับ ดูดูโหดๆร้ายๆแต่บอกไว้เลยนะครับว่าตัวจริงผมไม่ได้เป็นเหมือนในบทนะ จริงๆแล้วผมเป็นคนเรียบร้อยน่ารักตะมุตะมิ <laughs> ก็ฝากติดตามผลงานของผมกับเพื่อนๆได้ผ่านทางช่อง ซี วี เอ็ม Film Lovely Kids แล้วก็ วีคิดสมาย นะครับ บ๊ายบาย